เอาเอาไปเอาไป
โอ๊ย
โอ้ยไอ้โง่เอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยจะเป็นลมแล้วหลิง จะเป็นลมแล้ว
ก็เป็นไปสิ
หลิง หลิงจะเป็นลมแล้ว
เออ
หลิง
เออ
ทำอะไรให้กูทำอะไรเหรอ เอา
เอ้าติดมือมา
กินไหมกินไหมปอกินไหมอ่ะเดี๋ยวป้อนให้เอาไป
อ่ะป้อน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 
เออป้อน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 เร็วป้อนเร็ว
เออป้อน ป้อนป้อน
เอานี่ไหมเอานี่ไหมไม่ต้องเหลือหรอกเก็บไม่ต้องเหลือเก็บเราเอาไปแดกเลยไป มาเก็บรังผึ้งก่อน
อ่ะ เอ้าไม่โดน เออ
นี่เดี๋ยวบัก
อะไรเนี่ย
พี่กำลังจะตายเฮียอุ้มพี่
เฮีย
อุ้มพี่
อะไรหรอ
หรือกินเลยดีไหม
อุ้มพี่แล้ว
กินเลยดีกว่าไหม
กำลังป้อน
เฮียอุ้ม
ทำไมไม่ได้เรื่องเลย
อะไร อะ